อ่ะเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพลงแปลงเลยอันนี้คือปลูกซ่อมใช่ไหมครับ
ครับซ่อมครับ
อ๋อนี่คือซ่อมแล้วตอนนี้เราดูยังไงว่าเขาโอเคแล้วก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคือเขาแตกอย่างนี้อ่ะ
ครับ
เห็นเป็นขาวๆเขียวๆอ่อนๆเนี่ย
ครับ
นี่แสดงว่า ติดละ
ครับติดรากเขาเดินดีแล้ว
รากเขาเดินแล้วนะฮะ ต้นนี้ประมาณกี่เดือนเนี่ย
ต้นนี้ประมาณ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง โหยเขาออกเยอะนะใบ
ครับ
เยอะไปเปล่า
<laughs>
นะฮะ อ่ะโอเคเป็นที่เข้าใจว่าอย่างเงี้ยคือเขาแตกยอดคือเขายอดเขาเดินนะฮะคือตอนนี้ไม่ต้องไปสงสัยเลยว่าแล้วรากจะเป็นยังไงเขาเห็นยอดอย่างนี้ก็คือมั่นใจว่ารากเขาติดแล้วแน่นอนต้นนี้
ครับ
รอดแน่
ครับ
โตแน่ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ตอนนี้อันนี้ถามเลยว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เขาดูแข็งแรงดีไหมอ่ะ
แข็งแรงดีครับเพราะยอด
เพราะว่าผมเห็นใบเหมือนจะอ่อนๆหรืออะไรอย่างนี้คืออาจจะเพราะความร้อนหรือ
ครับความร้อนด้วย <chuckles>